พี่น้องเอาไปได้กินนี่คอมเมนต์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ให้บ่าวแดงว่าที่จังได้กินแซ่บๆมันมันเนี่ยมันอย่างมันนี่บุมันเนื้อหรือเสือเสือติดมัน เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกๆท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยคือเก่าได้เพียงเด้อพี่น้องตั้งไก่พี่น้องตั้งไก่ตามประเทศและว่าในประเทศก็ดีสุหม่องสุบอนสุแก่สุมุมเนาะเพียงเนาะ กะมาพบมาพอกันคือเก่าได้เพียงเด้อครับบ่าวแดกพี่น้องบ่าวแดกมาแล้วพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้แนวกินมาฝากพี่น้องกันย่างเนื้อเสือพี่น้องเสือติดมันพี่น้องเด้อมีแต่มันอ้อยต่อยพี่น้องถ้าจะกินได้บ่ได้เอากินโลดเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ขออนุญาตกินอยู่บ้านได้พี่น้องเด้อเล็กน้อยนักเรียนกับเรื่องเรียนแล้วแต่เซี่ยวๆอยู่ เมื่อคืนเนี่ยบ้านฝนบ้านเบาแดดฝนตกแห้งแล้วน้ำไหลทางพี่น้องมันมีป่าหน่อยป่าอย่างเล็กน้อยมันมาเล่นน้ำด้วยพี่น้องเด้ออาจจะเสียงดังเล็กน้อยอดสาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะมาเฮาลุยกัน แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดก็คือเก่าแหละพี่น้องเด้อขอเติมน้ำยาเล็กน้อยก่อนเด้อ พอแก่ แค่บ่เป็นกระใสเนาะพี่น้อง บ่ตีดอกพี่น้องแต่ว่าขาดบ่ได้คือเก่าเนาะ พอเป็นกระใสเด้อพี่น้องเด้อคือเก่านั่นล่ะสารคามน่ะบ่ต้องเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก็บทองเฮา มาลุยกันเฮา เจียวฉี่เพียว <coughs> มึงกันนะ อื้อหือ ติดมันพี่น้องมันคักมันในไอเดียเนาะเห็นบ่ นั่นน่ะ อืม อือหือ พี่น้อง บ่าวแดกเป็นคนตรงๆเลยเป็นเลยคิดพ่ออย่างนั้นก็บอกไปเลย เป็นคนบอกบ่เฟกบ่ตัว มื้อนี้ บ่าวแดกไปซิม เข้มพี่น้อง แม่บ้านมักเลยนี่คือเข้มเนาะนี่เนาะ อืมคือมันกินกับขอพอดีบ่พี่น้อง อยากเข้มเลยพี่น้องเด้อนัวลึก แม่บ้านนี่ โอ้เด็กหน่อยแม่คือเซลแต่จนแต่น้อเนาะ แก้วเนี่ย จำแก้วมันกันนะ อืม อืมคำไหนก็เข้มพี่น้อง อืม เนื้อเสือติดมัน ติดมันอยู่ดีแล้วก็มีแต่มัน เอาไปเนี่ยได้กินพี่น้องได้เนี่ย อืม อือหือ สุดคือกอง อืม บอกกล้าจำเกลียวเลยพี่น้อง บุปัดดู บอกกล้าจำเกลียวเลยพี่น้องเลยนี่ก็เข้มบ่แห้งแล้ว <laughs> จมเลย เขาหนัดขออนุญาตจมขออนุญาตบุญพี่น้อง อืม มันยังไงพี่น้องก็ตา อืม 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 โอ้เขียวมันแหลกกันเลยเพิ่งเลย ยำมันแหลกก่อนข้ามมากินไหม สุดๆไปเลย ทั้งเหนียว ทั้งเข้ม พี่น้องเอาไปได้กินนี่คอมเมนต์ให้แน่เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์ให้บ่าวแดงว่าที่จังได้กินแซ่บๆมันมันเนี่ยมันอย่างมันนี่บุมันเนื้อหรือเสือเสือติดมัน อือหือ โอ้พี่น้องเอ้ย ขอตัดอนุญาตตัดนี่ได้บ้างเด้อ กันไก่ก็บ่เข้าซะเด้ก็สิว่าบ่อยาก บ่เข้าดอก โอ้บ่อยากจำเลยพี่น้องมันเข้มแล้ว โอ้ยพี่น้อง กินบ่บ่ยกเข้ม ไม่ไหวอ่ะกินบ่ได้เข้มไม่ดี อย่างพี่น้องมาซิเบิ่งได้นี่เข้มไม่ดี จะมังอะไรไม่บ้างอะไร บอกกล้าจำหัวเจียว จำมันเติมกัน บ่ได้ซิมเบิ่งซะ มันกับมันโพดมันโพดดอก มันแต่มัน โอ้ยเรียกหากินกันได้เพิ่งเด้อ เฮ้ยกินตรงไหนมัน อืม อืม ยอม โอ้พี่น้องขออนุญาตเรียกกินได้เพียงเลย อือหือ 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 ปกติก็กินบ่เบิดจักเที่ยมื้อนี้สุเที่ยพี่น้องมื้อนี้ก็คือสิบ่เบิดบ่เบิดแน่นอนล่ะเข้ม เหนียว ที่จะได้กินนี่ อืม โอ้มื้อนี้คลิปนี้ขอโทษขออภัยหลายๆได้อพี่น้องเด้อกินบ่ บ่เต็มที่ปานใดพี่น้องมันมันมันจังเหนียวมันจังเข้มเนาะพี่น้องเนาะ อย่าว่ากันก็สิบ่เบิดดอกพี่น้องมันบ่เบิดอยู่แล้วล่ะครับมันเข้มปานนี้เนาะ <laughs> บอกตรงๆมันเข้มพี่น้องกินบ่ได้เลย โอ้เอาเลยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิบ่ส่ำนี้แหละครับการกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพบ่จาบ่เหมาะสมอะไรก็ขอโทษขออภัยได้มึงเด้อสำหรับคลิปนี้คลิปนี้ว่าอีหลียอมรับพี่น้องเข้ม คำนี้แหละครับสวัสดีครับ เข้มคักเข้มเนี่ยเข้มพะโล้พะงานโอ้